นี่เลยสิบห้ามีวิจิกิจฉานำที่เหลือเป็นเพื่อน เข้าใจนะคะ เนี่ยต้องหาเจตสิกก่อนว่าเจตสิกกลุ่มไหนที่ไปด้วยกันได้ในจิตไหน เอาอีกดวงนึงค่ะเอาอีกดวงนึง ดูวิจิกิจฉาไปแล้วทีนี้อุทธัจจะอ่ะ ลองเอาอุทธัจจะนะในเมื่ออุทธัจจะมา มาหมดเลยเป็นทีมถูกไหม มาเลยโมจตุกะสี่ อุทธัจจะนี้อยู่ในสี่นี้ นะขอออกก่อนนะ อัญญะสิบสาม ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการสัพพะเจ็ดมาได้แน่นอนถูกไหมฮะ สัพพะเจ็ดมาได้ ปกิณกะมาได้หมดไหม วิตกวิจารอธิโมกอธิโมกนี่ การตัดสิน การตัดสินในเรื่องของความฟุ้งมีนะคะ มีค่ะ ฟุ้งไปก็ตัดสินเรื่องนั้นไปตัดสินเรียบร้อยแล้วนิดเดียวนิดเดียวในขณะฟุ้ง ในขณะฟุ้งเรื่องนั้นก็ตัดสินไปเรียบร้อยในเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วอันนี้มาได้นะคะอธิโมกมาได้นะ ความขยันในความฟุ้งมีไหมฮะได้นะ จิตดวงนี้เป็นสีน้ำเงินเป็นอุเบกขาปิติมาไม่ได้ ในโมหะสองดวงไม่มีฉันทะ ดวงนี้ไม่มีฉันทะ เพราะฉะนั้นข้างล่างมาได้เท่าไหร่ฮะ มาได้สี่ สี่บวกกับเจ็ดเป็นสิบเอ็ด เป็นสิบห้า ชัดเลย <laughs> คุณลุงเก็บเรียบร้อยละนะ <laughs> พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วอิ่มไง อิ่มอิ่ม <laughs> อิ่มวิชาการเล็กๆคือที่เก็บอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าพวกเรารีบเก็บกันเถอะ
อิ่ม
<laughs> อิ่ม จริงๆแล้วเจอทางตันตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกแล้วไหม <laughs> พยายามช่วยทะลวงทางอยู่นะ
ชวนชวน
<laughs> พยายามชวนคุณลุงทะลวงทางอยู่นะไม่ให้ตันนะ <laughs> ทะลวงจนได้อะแม่ชีนี่ไม่ยอมอะ <laughs> ชวนคุณลุงทะลวง
นี่ถ้าจะถามแม่ว่าถ้าอยากสรุปเนี่ยแล้วไอ้ตัวนี้ตัวนี้มาเนี่ยมันต้องมันต้องแตกทุกตัวไหม
ค่ะ ค่ะ ต้องแตกค่ะ
เพื่อจะให้รู้ว่ามันมาได้
เข้าใจให้มากขึ้นในสภาวะธรรมค่ะเพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันนั้น เกี่ยวเนื่องกับบาปกับบุญ เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะรู้ว่าเจตสิกเหล่านี้ไปอยู่ในจิตเหล่านี้แล้วทำให้จิตนี้พิสดารอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราจะต้องดูจิตว่าจิตนี้มีเจตสิกเข้าไปประกอบเท่านี้เพราะอะไร มันจะต้องรู้อีก ไอ้ตัว ดวงจิตเหล่านี้ที่มีตัวเลขอยู่ในนี้สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ก็คือเดี๋ยวเราต้องเอาจิตมาพูด ว่าต้องยกทีละดวงด้วยนะคะโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งมีเจตสิกสิบเก้าคืออย่างเงี้ยนะ มยกตัวอย่างนะอันนี้เจตสิกเคลียร์ เคลียร์นะคะแค่ สิบสามกับสิบสี่เหลือยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้ายังไม่เคลียร์นะคะ
โสภณะ โสภณะเจต
โสภณเจตสิกอีกนะคะ
ใช่
ยังอีกยี่ห้ายังอยู่ตรงนี้
อ่าเมื่อ โสภณเจตสิกนี่ถ้าพูดถึงโสภณเจนะเราต้องมา คุยกันเรื่องกลุ่มนี้ เดี๋ยวขอลบกันนะฮะก่อนจะกลับ เดี๋ยวบอกวิธีการนิดนึงก่อนอันนี้ลบนะคะ ป้าต้อยขา
คืออย่างนี้ค่ะ คือบางทีเราเราจะหลงประเด็นว่ามันจะดูได้ตัวนี้ได้แน่ไม่ได้ คือที่ที่ทำให้ให้สงสัยอยู่ตลอด
อ๋อ เดี๋ยวนะ ก็คือว่าอันนี้เข้าได้อันนี้เข้าไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็มีคำตอบนะคะแต่ที่ยังไม่ตอบเพราะว่ามันยาวมากเลยค่ะต้องคอยอธิบาย
เออ อ่า
แต่ละดวงนี้ต้องอธิบายนะคะเพราะว่าเขาเป็นสภาวะธรรม ที่ต้องอธิบายว่า ก็อย่างพูดตะกี้ใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งใช่ไหมทำไมมีโลภะเข้าไปในจิตดวงนี้แล้วทำไมมีเพื่อนๆเข้าไปอีกสมมุติว่าสิบเก้าดวงแรกนะคะ สิบเก้านั้นมีโลภะอยู่ด้วยและมีเพื่อนอีกสิบแปดใช่ไหมคะ นิดหนึ่งนะคะ มีโลภะเป็นประธานในนี้ และที่เหลือเป็นอะไรบ้างคะ ดวงที่หนึ่งเนี่ยค่ะ มีทิฏฐิใช่ไหมคะ นะ ก่อนหน้านั้นมีโมหะ อหิริกะอโนตปะแล้วก็อุทธัจจะ สี่สอง แล้วก็มีดวงนี้นะคะ มีอัญญะ ใช่ไหมคะ อ่าถ้าไล่เจตสิกลงมานะอกุศลเจตสิกเนี่ยเขามีแค่สิบสี่ ต้องไล่ลงมาให้ได้ก็คือมีโมจตุกะสี่ โลติกะสามมาได้แค่สอง ดวงที่หนึ่งนะ โทจตุกะมาไม่ได้ ทีทุกะมาไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมคะวิจิกิจฉาก็มาไม่ได้ก็ไม่นับทีนี้ก็มานับอัญญะอีกใช่ไหมคะ อัญญะนี่ก็ต้องมาเจ็ดละ เจ็ดละผัด เว สันเจ เอชีมนะ มาครบหมดเลยใช่ไหมคะ สัพพะเจ็ดทีนี้ปกิณกะ ปกิณกะมีวิตก วิจาร อธิโมกข์ วิยะ ปีติฉันทะมาได้หมดเหมือนกัน อ่ะลองพูดสภาวธรรมนะ เมื่อมีความหลง สมมติว่า หลงอะไร หลงในรูปารมณ์ก็คือหลงในรูป รูปนี้สมมติว่าเป็น โทรศัพท์ เป็นสิ่งไม่มีชีวิต หลงในโทรศัพท์ จริงไหมคะ คุณนวพรบอกว่าใช่ หลงในโทรศัพท์ เพราะไม่ไม่รู้ว่าโทรศัพท์นี้มันเป็นรูปธรรม คิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ เพราะว่าโมหะ บัญญัติชื่อ โทรศัพท์เนี่ยเป็นรูปธรรมใช่ไหมคะ เป็นรูปอารมณ์เห็นด้วยตาใช่ไหมคะ เมื่อเป็นรูป โมหะไม่รู้ว่ารูป โลภะ เมื่อ โมหะมาโลภะก็เลยมาชอบในโทรศัพท์เครื่องนี้
ชอบรู้
ชอบรูป เมื่อมาชอบก็มีความเห็นผิดว่าอันนี้แหละคือโทรศัพท์เป็นชื่อขึ้นมา ของฉันด้วยนะ โทรศัพท์ของฉันอย่างนี้นะ เมื่อ ความเห็นผิดเกิดขึ้นมาว่าสิ่งนี้ ไม่ดูแล้วไม่ใช่รูปธรรมเพราะเห็นผิดแล้ว ความที่ พวกนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะเกิดขึ้นมาซึ่งเป็นสภาวะที่ละเอียดขึ้น แล้วฟุ้ง ฟุ้งใน ในโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆเมื่อ ใช้โทรศัพท์ทุกครั้ง